Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? To be free, be away. Big breath that you can't fake. Once you've begun. Press my face to the back, all the pillars that stack, and hold up the sun. And hold up the sun. And hold up the sun.
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศสบายๆ วันนี้บรรยากาศเหมาะสำหรับการพูดคุย ประเด็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะเกิดขึ้นบนเวทีสัมมนาแห่งนี้ เช้าวันอังคารที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ดิฉันนางสาวนันพรสิริโสภาชัยสกุล ผู้ดำรงตำแหน่งพิธีกรดำเนินงานการสัมมนา Training ออนไลน์ 2021 ค่ะ ขณะนี้ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญนางสาวเตชินีใหญ่พงศ์เปิดพิธีในครั้งนี้ค่ะ
การสัมมนาเรื่อง Training Online 2021 ท่านผู้บริหาร ท่านวิทยากรณัฐวุฒิ ภู่เพชร ท่านผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวเตชินีใหญ่พงศ์ในนามโครงการ การสัมมนา Training Online 2021 ขอขอบคุณที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดสัมมนาในครั้งนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกยินดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการสัมมนาเรื่อง Training Online 2021 ขอให้การจัดสัมมนาในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ ดังที่คาดไว้ทุกประการ
สวัสดีครับนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมนายณัฐวุฒิ ภู่เพชรเป็นวิทยากรดำเนินรายการสัมมนาเรื่อง Trading Online 2021 นะครับ วันนี้เราจะอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ จากที่ได้รับฟัง ท่านวิทยากรณัฐวุฒิภูเพชรพูดในวันนี้นะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์การรู้และเข้าใจเทคนิคการขายสินค้าออนไลน์ การยิง ad Facebook การยิง Line OA ที่ถูกวิธีและได้ผลค่ะสำหรับผู้ที่เปิดร้านค้าออนไลน์ หรือสนใจที่จะเปิดร้านค้าออนไลน์ ถ้าเรารู้เทคนิคการขายสินค้าออนไลน์ จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยของร้านนะคะ จะมียอดขายเพิ่มขึ้น และเพิ่มการรับรู้ให้กับร้านค้าออนไลน์ในระยะยาว เพื่อให้ร้านค้าออนไลน์สามารถนำไปต่อยอดได้ค่ะ และพัฒนานำไปสู่ความสำเร็จต่อไป ขอบคุณค่ะ
และลำดับสุดท้ายขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้ความสนใจในการสัมมนาในครั้งนี้ และขอขอบคุณวิทยากรที่ให้เกียรติมาอภิปรายในการสัมมนาในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญประธานในพิธีนางสาวเตชินีใหญ่พงศ์มาอวยพรนะคะ และกล่าวปิดพิธีในครั้งนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
การสัมมนาเรื่อง Training Online 2021 ท่านผู้ดำเนินรายการจัดสัมมนาวิทยากรณัฐวุฒิ ภู่เพชร และผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน จากคำกล่าวสรุปรายงานผลข้างต้น ทำให้ทราบว่าการจัดสัมมนาเรื่อง Training Online 2021 ได้บรรลุวัตถุประสงค์ ขอขอบคุณคณะผู้ดำเนินการและหวังอย่างเป็นอย่างยิ่งว่า การจัดสัมมนาในครั้งนี้ จะเป็นแนวทางในการนำไปพัฒนาเกี่ยวกับสินค้าออนไลน์หรือธุรกิจออนไลน์ ขออำนวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุข และเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนะครับขอให้ทุกคน ฟรีสไตล์เลย
หนึ่ง สอง สาม